เมนูวันเกิดค่ะทุกคน มื้อนี้ไปเบิ่งกันค่ะว่าเราจะเฮ็ดหยังกินค่ะทุกคน นี่ล่ะค่ะครอบครัวฟุตบอลมื้อนี้จ้า ช่วงนี้เราก็จะเตรียมของไว้ก่อนค่ะ เมนูแรกจ้ะทุกคน ยำขนมจีนค่ะ นี่ก็จะเป็นขนมจีนสองเข่งน้อยค่ะทุกคน ขนมจีนสดนะจ๊ะ ถัดมาก็จะเป็นนี่ค่ะ ถั่วลิสงค่ะ ปลาร้า หอมแดงค่ะ ปลาทู ฮู้แล้วบ่ค่ะว่าเมนูหยัง แล้วแล้วเราก็จะมาล้างผักไว้ค่ะทุกคน มีพริก มีมะนาวเนาะ มีหอมเปรย์ แล้วก็มีถั่วฝักยาวค่ะทุกคน ล้างล้างไว้ก่อนจ้า อันนี้ก็แช่น้ำไว้ก่อนเนาะค่ะ ถัดมาก็จะมีหอมแดงน้อยค่ะ เราก็จะปอกปอกไว้เนาะค่ะทุกคน ลำดับถัดไปก็จะมาทอดปลาทูไว้ค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นวัตถุดิบของเราเนาะค่ะ ที่เราจะเตรียมนะคะ คนนี้ก็เป็นคนก่อเตาค่ะทุกคน เตาที่ใช้มื้อนี้ก็เป็นเตาอั้งโล่นะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มเย็นๆค่ะมื้อนี้ น้ำแข็งพร้อมค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นครอบครัวฟุตบอลของแม่ตัวปอ สตอรี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรดาผู้ปกครองค่ะทุกคน มานั่งถ่าลูกซ้อมฟุตบอลนะคะ เมนูนี้เรียกว่ายำขนมจีนจ้า ทุกคนเราก็จะเตรียมเครื่องลงไปไว้ในกะละมังค่ะ คนๆทุกอย่างให้เข้ากัน นี่ก็จะเป็นเนื้อปลาทูที่เราทอดแล้วค่ะ ถั่วฝักยาวหั่นเสร็จจ้า น้ำมะขามเปียก แล้วก็หอมแดงหั่นแบบนี้ค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็เททุกอย่างเข้าไปในกะละมังค่ะ คนๆๆค่ะทุกคน หรือว่าโคเล่โคเล่เนาะค่ะ หอมห่วยๆแล้วค่ะทุกคน เติมผงนัวเข้าไป ปลาร้าค่ะ เราก็คนแล้วก็ชิมรสไปเรื่อยๆค่ะทุกคน น้ำตาล น้ำปลา ปลาร้า แล้วก็พริกหั่นค่ะ ตามความเผ็ดชอบเลยนะคะทุกคน เราก็จะแกะปลาทูไว้ค่ะทุกคน เอาทุกอย่างเข้าไปผสมกันไว้แบบนี้ค่ะ แกะปลาทูลงไปค่ะ เป็นปลาทูที่เราแกะก้างออกแล้วนะคะทุกคน เตรียมเครื่องปรุงแล้วเราก็จะตบท้ายด้วยเส้นขนมจีนค่ะ มื้อนี้ก็จะเป็นเส้นขนมจีนสดนะคะ เตรียมลงไปแล้วก็โคเล่โคเล่โคเล่ค่ะ คนๆให้เข้ากันเนาะค่ะทุกคน โอ้ย น้ำลายไหลค่ะ ยั่วๆ นี่ค่ะ ยั่วน้ำลายมากๆเลยค่ะทุกคน หอมห่วยๆค่ะ หอมปลาร้านะคะทุกคน เราก็จะคนๆยำๆไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะบี้ในส่วนของปลาทูลงไปค่ะ เสร็จแล้วจ้า ขั้นตอนนี้ก็ชิมรสชาติตามที่เราปรุงเลยนะคะทุกคน เราก็จะยำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ยำแล้วก็จะไปเทใส่ถาดไว้ค่ะ ยำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ากินหลายคนเนาะค่ะ ก็เลยต้องการแบบว่าหลายๆแหน่ ยำใส่ถาดไว้แบบนี้เลยจ้า ตบท้ายด้วยหมูยอนำนะคะทุกคน ถั่วลิสงโรยลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็ตักเสิร์ฟจ้า โอ้ย หอมห่วยๆค่ะทุกคน แซ่บเวอร์ค่ะ นี่ก็มายำอีกรอบนึงค่ะ ขั้นตอนเหมือนเดิมค่ะทุกคน เตรียมเครื่องลงไป หั่นหอมแดงเพิ่มนะคะทุกคน ปลาทูเราก็จะแกะไปเรื่อยๆค่ะ ยำไปเรื่อยๆหลายๆรอบค่ะ นี่เป็นกระบวนการนะคะในการเฮ็ดจ้า แซ่บเวอร์หอมห่วยๆอีหลีค่ะทุกคนยำสองสามรอบแล้วค่ะข้าวคั่วพร้อมค่ะ คนโคเล่โคเล่เนาะ ผู้ใดบ่กินข้าวคั่วบ่กินปลาร้าเราก็จะแยกไป ตามรสชาติที่คนต้องการเลยค่ะ เพราะว่าเราจะแยกยำทีละน้อยๆเนาะค่ะ มะนาว น้ำปลา น้ำตาลเนาะ ผู้ใดอยากได้รสใดก็บอกค่ะ ถั่วใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ เพราะว่าแต่ละคนก็กินรสชาติบ่คือกันนะคะ ก็จัดให้จ้า เผ็ดหน่อย เปรี้ยวหน่อย หวานหน่อยนะคะ จัดให้ทุกคนเลยค่ะอุ้ยหอมห่วยๆค่ะทุกคน นี่ก็จะมีอันนี้แซมเข้ามาค่ะปลาหมึกลวกนะคะ หมึกนี่สดมากค่ะทุกคน เอามาจากไตเลยค่ะ แล้วก็เทเสิร์ฟเลยค่ะทุกคน หอมแซ่บจ้า